สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาดูน้าต่ายกับสาปานนะคะ
89นะคะป้าแตน 89นะคะ
ขายของจันจ้า
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรจ๊ะ
ค่ะที่มัดผมนะคะ
ไหมใช่ไหมคะ
ค่ะเป็น
ใช่ค่ะ
โอ้
ไหมนะคะ
ใช่ใช่
เป็นดอกทิวลิปนะคะอันนี้นะคะเป็นดอกทิวลิปนะคะนี่นะคะ
ดอกทิวลิปนะคะสวยมากเลยค่ะ
ชอบจ้ะ
สวยนะคะ
อันนี้พวงเท่าไหร่จ๊ะสาปาน
มีแค่ขาสั้นนะคะ
250 บาทค่ะมี4ชิ้น
มี
อ
นะคะมี 4
แต่เป็นชุดแบบขาสั้
๋อ
อันนะคะ
น
มีสี่อันนะคะ ถ้าปกติแล้วหนึ่งอันขายเท่าไหร่จ๊ะ50คุณบอ
นะคะ ก็เป็น 40 อัน 5อันก็มันก็ต้อง 50 50 60นี่แหละค่ะ
ใส่ไม่ได้ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ต้องรอรอบหน้านะคะ
60 ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามีสี่
ห้าอัน
อกตัวนี้ 40ถ้า
สี่อันก็ 250พร้อมมันส่งพร้อมเนาะค่ะเนาะ
นั่นแหละ
ไม่มีค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
พร้อมส่งนะคะ
พร้อมส่งเลยค่ะ
พร้อมส่งนะคะ
สวยมากเลย
ค่ะ 250พร้อมส่งนะคะ
แต่ตัวนี้อาจจะไม่เป็นชุดนะ
มีคะสีคะนี่ก็มีนะคะ
ถ้าเป็นแบบนี้
มีค่ะสีนะคะมีทุกสีเลย
มีเยอะแยะนะคะแต่ตัวนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรแม่ผู้ใหญ่
โอ้ไม่รู้เด้อันนี้นะ
ตัวนี้จะเป็นอกสาม
อันนี้ก็เพิ่งจะรู้ว่าเขาเรียกว่า
ตัวนี้
ดอกพิกุลบ่
ดอกทิว ดอกพิกุลบอกดอกอะไรสัก
ตัวนี้จะเป็นอกสา
อัน
<laughs>
ม
นี้ดอกอะไรคะ FC นะคะ
ดอกน้อยๆนั่น
ดอกอะไรรู้ไหมคะ
ไม่รู้เลยแม่ผู้ใหญ่ก็ถามแล้วมืดตึ๊บ
นี่นะคะ ดอกมะตุ้มมะตุ้มนี่นะคะ ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะเป็นตุ้มๆนะคะ
นี่จ้าดอกสีชมพูไม่รู้เขาเรียกหยังเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสวยมากเลย
ค่ะสับ อันนี้ก็สับปันได้ยินเขาพูดมาดอกทิวลิปก็ทิวลิปตามเขานะคะ ค่ะ เราไม่รู้แต่ว่าดอกไม้นะคะ
ดอกทิวลิป
แม่ผู้ใหญ่ไปไหนมาคะ
ค่ะ
เอาไปดูยายอุ่นไอเขาเรียกว่าบ้านเราว่าน้ำข้าว
น้ำแล้วหรือเปล่า
หยอดข้าว
แล้วหรือเปล่า
ไม่แล้วค่ะ แต่มาแล้วค่ะ
อ๋อใครน้ำกับแกบ่ดิ
ไปเอาขากล้องมาสิ
ลูกสะใภ้บ่
ขากล้องยังไม่เอามา เพราะว่ามีงานทำอยู่เอ้าคืองามแท้เขียวๆนะซาปานนี่
นี่สวยนะพวงนี้นี่นี่เนาะ
โอ้สวยมากจ้ะ
ค่ะใช่ใช่ใช่
นี่นะคะ
จ้ะ
250 บาทนะคะ
พร้อมส่งนะคะ
250 บาทนะคะ
เสื้อย้อมครามมีโปรไหมคะ
อุดหนุนกันเข้ามาเยอะๆนะคะแอดไลน์มาป้าแตน 89 นะคะป้าแตน
มีค่ะ เสื้อย้อมคราม
จ้า
89นะคะ อุดหนุนกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
โปร 2 ตัว 500 บาท
สวยมากค่ะ สวยมากนะคะ
นี่นะคะ สวยนะคะ เป็นตุ้มเป็นโฮมกันนะคะ
ค่ะเป็นปุ้มเป็น
ค่ะ
ต้องรอรอบหน้านะเดี๋ยวถ้ายังไงเลือกผ้าแล้ว
พวง มาดูลีลาหน้าต่ายนะคะ
สั่งให้ป้าแตนสั่งให้
หน้าต่าย
สวัสดีค่ะ
ป้าแตน
คุณกันชยานะคะ
ตัดให้จะได้อกที่พอดีของเรานะคะ
ค่ะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ เศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ
ใช่แล้วจ้า
ค่ะ มีอะไรพอช่วยกันได้ก็ช่วยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าที่ให้ดูหลายๆตัวคือตัวนี้เขาพี่เขาใส่ไม่ได้ไงคะ
นี่ค่ะ
อก40เขาใส่34ค่ะก็เลยให้ดูหลายๆตัวค่ะเผื่อเขาชอบ
ใช่แล้วจ้ะมาดูหน้าต่ายนะคะ
เสื้อหน้าตายสวยจังค่ะ
ขายของค่ะขาย
แต่ก็จะใส่แบบรวมๆ
เสื้อผ้านะคะ
เสื้อ
นี่ค่ะ เสื้อยืดก็มีนะคะมี
นี่อันนี้คือเสื้อที่ก๋วยเจ๋งจับฉลากวันนั้นนะ
โอ้ได้ครับจับสลากก็ถูกเนาะ
ก๋วยเจ๋งไม่ ก๋วยเจ๋งจับฉลากให้ทุกคนไงให้แจกเสื้อเด็กเนี่ย
อ๋อ
ที่มะละกอ
อ๋อ
ซื้อให้แจกไอ้เด็กๆแล้วก๋วยเจ๋งมันเสื้อมันตัวใหญ่ก๋วยเจ๋งก็เลยให้แม่
จ้ะจ้ะ แม่ก็ต้องใส่ได้ก็พอดีนะตายเลยค่ะ
อ๋อ สวัสดีนะคะ FC ทั้ง 35 ท่านนะคะใครที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ
เสื้อผู้ชายไม่มีเหรอครับคุณชาย เสื้อแบบนี้ เสื้อแบบนี้เหรอ
เดี๋ยวดูน้าต่ายขายผ้านะคะ
ค่ะมาดูค่ะมาดูกันค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
น้าต่ายขายนะคะ จะนั่งขายไหม
เดี๋ยวต้องยืนขายเดี๋ยวนะ
ยืนอ่านก่อนก็ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวจะไปหาใบพัดมาพัดแล้ว
เสียงดังกว่ากัน
ร้อนนะ
นี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูเสื้อของผู้ชายนะคะถ้าเป็นแบบนี้
จ้าดูเลย
แต่ถ้าโปรเสื้อยืดนะคะลืมต่อไปเมื่อกี้นี้นะคะพูดไม่จบนะโปรยังมีนะคะโปร2ตัว500บาท โปร3ตัว750บาทนะคะสำหรับเสื้อยืดแบบนี้นะคะ นี่
อ๋อสวย
ถ้าเป็นเสื้อยืดมัดคามแบบนี้จะเป็นโปร
อ๋อสวยค่ะสวย
2ตัว500บาทโปร3ตัว750บาทนะคะ
จ้า
เลือกสีเลือกไซส์แต่เลือกลายไม่ได้นะคะเพราะว่าลายแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีจ้าตอนเช้านะต่ายวิ่งดูทุกช่องเลย เดี๋ยวเยี่ยมค่ะขอบคุณค่ะเมื่อเช้านี้ไม่ได้เพิ่งได้คลิปนะเพราะว่าทำงานเมื่อเช้านี้ทำงานมาสายวันนี้มาสาย สวัสดีจ้าตอนเช้า
แม่ผู้ใหญ่ได้2คลิป
สีร้องคามเบอร์ M สีชมพู
<laughs> ซาปาได้กี่คลิปแล้วล่ะ
สีส้มมีไหมคะหมดแล้วนะคะหมดแล้ว
สอง
สีชมพูหมดสีส้มก็หมดใช่ไหม
สาม เพิ่งได้สาม
สีส้มสีชมพูเบอร์ M
เพิ่งได้สามคลิปเอง
โอ้ได้3คลิปแล้ว
เขาบอกว่ามันเบิดตอนนั้นเด้
หาคลิปก่อน
สีส้ม
สีส้มเหลือหนึ่งตัว
สีส้มเหลือหนึ่งตัวนะคะสีส้มเหลือหนึ่งตัว
สีแดงสีโอรสเหลือเยอะ
สีแดงกับสีโอรสเหลือเยอะนะคะ
ค่ะสีแดงสีโอรสเหลือเยอะนะคะ สั่งกันเข้ามาค่ะสั่งกันเข้ามา
สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ
สีส้มเหลือหนึ่งตัวนะคะเบอร์
ก็มาดูนะคะ
M นะคะ
น้าต่ายนะคะมาช่วยป้าแตนนะคะขายของนะคะที่ป้าแตนไม่อยู่นะคะ
ป้าสั่งสีส้มคอกลมเหมือนน้าต่าย ใส่วันนั้นนะคะ
ก็มีน้าต่ายนะคะมาช่วยไลฟ์สดนะคะขายผ้าให้ป้าแตนนะคะขายเสื้อมัดย้อมขายเสื้อนะคะ
ไซส์ L เอาสีส้ม ไซส์ L ไซส์ L ไม่มีนะคะเดี๋ยวจะให้ป้าสั่งนะ
มีแต่อะไรคะ XL บอ
เดี๋ยวดูนะคะเข้ามาดูกันนะคะ
เอาสีส้มขาวคราม และสีที่น้าต่ายใส่ตอนนี้ ค่ะ
โอ้น้าตายใส่ต้นนี้มีอยู่แบบนี้
ไม่มีนะคะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ป้าโละออกไปแล้วใช่ไหม
เสื้ อมุกดาหารไม่มีแล้วนะคะไม่มีแล้วค่ะเสื้อมุกดาหารนะคะไม่มีแล้ว
โละแล้ว น้าต่ายขายไหมถอดขายเลย
ใส่เสื้อสวยนะเราค่ะเสื้อก็เจ๋งพี่แขกเสื้อก็เจ๋งวันนั้นเขาแจกเด็กอ่ะ
เออ นะ
มันตัวใหญ่
ถอดให้ฟรีๆเลย
ที่มะละกอเขาซื้อแจกเด็กอ่ะ
มะละกอนะคะคือบักหุงบ้านเฮา
ใช่ค่ะ
มะละกอนะคะ
คุณมะละกอซื้อในนามป้าแตนแล้วให้ลุงแจกวันนั้นไง
สวัสดีค่ะพี่แหม่มเอาพี่
จ้าจ้าจ้า
เป่ายิงฉุบ
แหม่มเข้ามาด้วยเหรอทำไมไม่เห็นอ๋อเข้ามา
นี่
กดไลค์ให้แล้วจ้านะคะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีนะคะคุณแนนซี่นะคะน้องแนนนะคะ
กดให้แล้วจ้าน้าต่ายเชียงใหม่ฝางจ้าค่ะ
น้องแนนซี่ไปส่งสาปานแล้วจ้า
ถ้าใครสนใจเสื้อนะคะสีส้มเหลือ
ไปหยอดข้าวเหนื่อยไหมคะน้องแนน
เบอร์ M เหลือตัวเดียวนะคะเบอร์ M เหลือตัวเดียวค่ะ
ค่ะ
น้องแนนไปหยอดข้าวกับแม่ผู้ใหญ่เหนื่อยไหมคะวันนี้
แม่ผู้ใหญ่ก็ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เห็นไปหยอ ดข้าวฝั่ง